บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าจะต้องลงทะเบียนใหม่ไหมมีผู้ชมถามมานะครับกับข่าวสตางค์มีเดียวันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 ล่าสุดเนี่ยรัฐบาลออกมาแล้วนะครับว่าจะมีการทบทวนสิทธิ์ และทำใหม่ทั้งหมดเป็นการสังคายนารอบใหม่ด้วยนะครับเหตุผลหลักๆเลยหนึ่งก็คือว่าคัดกรองคนที่จนไม่จริงออกนะครับจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อยกเลิกสิทธิปัจจุบันและคนที่จนจริงๆจะได้ไปต่อเท่านั้นเหตุผลที่2คือเก็บตกคนที่ตกหล่นนะครับเพื่อที่จะดึงคนจนจริงๆที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เนี่ยเข้ามารับสิทธิ์ดังนั้นแล้วใครที่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าจะต้องลงทะเบียนใหม่คิดว่าน่าจะมีกลางปีนี้ดังนั้นแล้วเงินนะครับในงวดมีนาคมน่าจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงน่าจะคงได้รับปกติสิทธิ์ยังไม่สะดุดจนกว่ารัฐบาลจะประกาศการลงทะเบียนใหม่และประกาศวันหมดเขตของบัตรรายเก่านะครับคุณผู้ชมท่านใดที่รอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่คอมเมนต์มาใต้ล่างว่ารอนะครับสตังก็จะไปตามข่าวให้กดติดตามสตังได้ที่ Facebook Page หรือ TikTok ข่าวสตางค์มีเดียส่วนใครที่ดู YouTube อยู่แล้วก็ดู YouTube ข่าวสตางค์มีเดียได้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันในข่าวหน้านะครับ